นิวทีวีจี้ทุกวันนี้นะคะ จะไปดูความเดือดร้อนหรือเป็นทุกข์ของชาวบ้านโป่งน้ำร้อนที่จังหวัดจันทบุรีในเรื่องของการเดินทาง จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกับรายงานค่ะ
ถนนสายบ้านเขาหอมบ้านวัวกระทิงในพื้นที่หมู่ห้าและหมู่ที่สิบตำบลโป่งน้ำร้อนในจังหวัดจันทบุรีถือเป็นเส้นทางสายหลักที่เชื่อมไปยังตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรแต่เช้าวันนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเพราะสภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมาหลายสิบปีหากมีฝนตกหนักชาวบ้านจะต้องใช้เวลานานกว่าสามสิบนาทีในการผ่านเส้นทางดังกล่าว เรือโทวิโชคพัดลมรองผู้บังคับกองร้อยทหารปืนใหญ่ที่สองกองกำลังด้านจันทบุรีและตราดและนายประสิทธิ์เกตแก้วสถาพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนได้ร่วมมือกันนำกำลังแก้ไขปัญหาและเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลโป่งน้ำร้อนโดยเบื้องต้นได้นำยางมะตอยมาปรับปรุงสภาพถนนและจะมีการซ่อมแซมแก้ไขอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็วอนหน่วยงานเกี่ยวข้องนะฮะคืนความสุขให้กับประชาชนด้วยนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ